เจอกับน้องหญิง EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้อยู่อุดร แนะนำโรงแรม3ดาว ชื่อว่าไฮโซเพลส ไปมาสะดวก อยู่ข้างซอยวิทยาลัยสันติพล เข้ามากลางซอย โรงแรมอยู่ด้านขวาเจ้าค่ะ โรงแรมทาสีเขียวชมพู ที่จอดรถเขามีหลายที่ มีทั้งด้านนอก มีทั้งในร่ม มีทั้งใต้ถุนอาคาร ด้านหน้าโรงแรมมีสระว่ายน้ำ แล้วก็สนามกอล์ฟเล็กๆ คนไหนที่เข้าพักโรงแรมเล่นฟรีเจ้าค่ะ น้องหญิงจอดรถได้ขออนุญาตไปเช็คอินก่อนเจ้าค่ะ
Wow.
ราคาเตียงเดี่ยวอยู่ที่ 500 บาท เตียงคู่ 600 บาท เขามีจองผ่านแอปได้ด้วยนะ แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละวัน ถ้าใครไม่จองมีโอกาสพลาด โรงแรมนี้คนเต็มทุกวันเจ้าค่ะ ราคานี้ไม่มีอาหารเช้านะเจ้าค่ะ มีกาแฟให้ทานตอนเช้าฟรี เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บของขึ้นห้อง อาคารมีทั้งหมด 4 ชั้น เขาทำอาคารเป็นรูปตัวยูหันหน้าเข้าหากันทั้งสองฝั่ง น้องหญิงได้พักอยู่ฝั่งขวาเจ้าค่ะ วันนี้ได้นอนชั้น 2 ที่นี่ไม่ต้องห่วงการเดินเหนื่อยเพราะโรงแรมเขามีลิฟต์เขามีทางลาดสำหรับคนพิการด้วยนะ ออกจากลิฟต์เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปชมวิวในอาคารกัน จะบอกว่าโรงแรมนี้เขามีเกือบ 60 ห้องเลยนะเจ้าค่ะ โรงแรมนี้อยู่สายรอบเมือง เช็คอินเริ่มบ่ายโมง เช็คเอาท์ late ได้ถึงเที่ยง ส่วนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 12 ปีมากับผู้ใหญ่พักฟรีเจ้าค่ะ
Wow.
เขามีลูกศรบอกทางตลอดไม่ต้องกลัวหลงเจ้าค่ะ กุญแจเขาเป็นแบบคีย์การ์ดจ้า เปิดประตูเข้ามาในห้อง โอ้โห ห้องไม่ใหม่นะเจ้าค่ะ แต่ว่าความสะอาดถือว่าได้เลย จะบอกว่าห้องกว้างมากเฟอร์นิเจอร์ครบครัน เตียงเดี่ยวที่น้องหญิงนอนขนาด 6 ฟุตนะเจ้าค่ะ ในห้องก็จะมีทีวี ตู้เย็นแล้วก็น้ำ2ขวดเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำกัน ในห้องน้ำมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะเจ้าค่ะ ห้องน้ำถือว่าใช้ได้ สะอาดไม่อับเลยเจ้าค่ะ ห้องก็กว้างน่าอยู่มาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรงแรมเต็มทุกวัน ขนาดโรงแรมเปิดนานแล้วนะเจ้าค่ะ ด้านนอกเขามีระเบียงด้วยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปดู คนไหนต้องการสูบบุหรี่มาสูบด้านนอกได้เลยนะเจ้าค่ะ บรรยากาศดีวิวสวยน่าพักมาก การเดินทางสะดวกสบายแนะนำเลย แถมห้องยังกว้างขวางอีกด้วย น้องหญิงให้3ผ่านเลยเจ้าค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า